ผีกองกอยยังคงตามหาใครบางคนที่มันไม่เคยพบเจอ และยังรออยู่ในเงามืดทุกค่ำคืน ตำนานผีกองกอย ในป่าลึกที่ไร้ทางคนเดิน มีเสียงกระทบพื้น ตับ ตับ ดังก้องเหมือนบางสิ่งกำลังกระโดดด้วยขาเดียว ชาวบ้านเล่าขานว่านั่นคือผีกองกอย วิญญาณเร่ร่อนที่ซ่อนตัวในหมอกป่ามืดมิดมานับร้อยปี เมื่อค่ำลง เงาร่างผอมซีดรูปร่างประหลาดจะโผล่ออกมาจากหลังต้นไม้ ดวงตาเรืองแสงเหมือนหิ่งห้อยปีศาจ มันเคลื่อนตัวด้วยขาเดียวราวกับลอยเหนือพื้น ผ้าคลุมเก่าๆ ที่มันสวมพลิ้วไหวเหมือนถูกลมจากโลกอีกภพพัดผ่าน บางคนที่พลัดเข้าไปในป่าลึกเล่าว่าได้ยินเสียงกระซิบใกล้หู เดิน ตาม มา ก่อนที่เงานั้นจะโผล่มาอยู่ต่อหน้าในพริบตา ยามรุ่งสาง ผู้ที่รอดกลับมาได้เล่าว่าพบเพียงรอยกระโดดหนึ่งจุด สลับไปมาเป็นทางยาวหายลับเข้าป่าหนาทึบ ราวกับผีกองกอยยังคงตามหาใครบางคนที่มันไม่เคยพบเจอ และยังรออยู่ในเงามืดทุกค่ำคืน
สำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ตอนนี้ที่ @789steps เขาเพิ่มให้อีก 50% แต่ไม่เกิน 300 รีบเลยตอนนี้